กำเนิดเซลล์แสงอาทิตย์ เซลล์แสงอาทิตย์ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในคริสต์ศักราช 1954 หรือพุทธศักราช 2497 ค้นพบโดยแชปลิน ฟูลเลอร์ และเพียร์สัน แห่งเบลเทเลโฟนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้ง 3 ได้ค้นพบเทคโนโลยีการสร้างรอยต่อ PN โดยวิธีการแพร่สารเข้าไปในผลึกซิลิคอน จนได้เซลล์แสงอาทิตย์แผ่นแรกของโลก ซึ่งมีประสิทธิภาพเพียง 6% ในปัจจุบันเซลล์แสงอาทิตย์ได้ถูกพัฒนาขึ้นจนมีประสิทธิภาพสูงกว่า 15% ในระยะแรกเซลล์แสงอาทิตย์ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับโครงการด้านอวกาศ รวมทั้งดาวเทียมหรือยานอวกาศที่ส่งขึ้นไปจากพื้นโลกไปโคจรในอวกาศ โดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้า ต่อมาจึงได้มีการนำเซลล์แสงอาทิตย์มาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าบนพื้นโลก โดยในช่วงแรกใช้งานอยู่ในเฉพาะงานวิทยุสื่อสาร และไฟฟ้าแสงสว่างในพื้นที่ที่ห่างไกล แต่ในปัจจุบันเซลล์แสงอาทิตย์เป็นที่นิยมนำมาใช้ในรูปแบบพลังงานทดแทนกันมากขึ้น เนื่องจากประเทศไทยมีภูมิประเทศและสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย สามารถติดตามกิจกรรม ข่าวสาร ความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คนบันดาลไฟ และเว็บไซต์คนบันดาลไฟ .com